เราท่านที่ใช้รถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ แชมป์นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสี่ ครับแล้วอยากจะเปลี่ยนชุดเครื่องเสียง แนะนำครับกับวิทยุเดิมติดรถหรือว่าจอยดอยอันนี้ชุดนี้เหมาะมากๆครับกับ เอ็ม ที ครับ ที อาร์ หก ไฮ ครับตัวนี้เป็นลำโพง หกจุดห้า นิ้ว แยกชิ้น สอง ทางครับซึ่งตัวนี้มีความไวสูงถึง เก้าสิบสองจุดห้า ดี ซึ่งใช้วิทยุเดิมติดรถขับสบายๆหรือจอยดอยขับเนี่ยเสียงดีมากๆโอ้โหสุดยอดเลยครับพร้อมด้วย tweeter tweeter นี่จะติดตรงตำแหน่งหูช้างเดิมได้พอดีเป๊ะเลยทำช่องมาพอดีเป๊ะเลยนะครับกับชุดนี้ครับพร้อมด้วย spacer และปลั๊กลำโพงตรงรุ่นโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายนะทุกอย่างเดิมๆหมดครับแค่ถอด spacer เดิมออกครับถอดลำโพงเดิมออกเอาใส่ spacer ใหม่เข้าไปเป๊ะเลยนะครับชุดนี้ครับคู่หลังครับก็ใช้เป็นแกนร่วม หกจุดห้า นิ้วสองทางรุ่น ที อาร์ หกห้าสี่ ตัวนี้เป็น หกจุดห้า นิ้วแกนร่วมสองทางขอบยางเนื้อโพลีเสียงดีจริงๆครับชุดนี้ครับติดที่ประตูคู่หลังจบเลยนะครับเสียงกลางดีเสียงแหลมดีแล้วครับต้องมี sub นะครับซึ่งเน้นแนวฟังสนุกครับต้องเน้นเป็นของ เอ็ม ที ครับ ไอ บี แปดร้อย เอ็ม เค ทู ตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับเพราะว่าเป็น sub box ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเป็นลิขสิทธิ์ของเขาด้วยครับที่เป็นแบบ bass reflex แบบนี้นี่สองข้างนะครับสุดยอดจริงๆครับกับชุดนี้ครับติดตั้งที่บริเวณใต้เบาะด้านซ้ายพอดีเป๊ะเลยครับเป๊ะเลยครับชุดนี้ที่เริ่มติดรถขับจอนด้วยครับโอ้โหเสียงจบจบเลยครับชุดนี้ครับในราคาที่ไม่แพงครับสนใจครับอย่าลืมครับทักหาเหี่ยวร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีนะครับ ครับ ตัว หกจุดห้า นี้ครับเราติดไว้อยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับด้วยนะครับเราจะมีส่วน damp ให้กับลูกค้าด้วยครับแล้วก็ใช้ปลั๊กลำโพงตรงรุ่นติดให้เสร็จครับ tweeter ครับใส่ด้วยใส่ได้กับนะครับหูช้างเดิมเลย แบบนี้นะครับนี่ติดตั้งในตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยนะครับนี่แล้วก็ครับ sub box ก็เราติดให้บริเวณใต้เบาะตรงนี้นะครับนี่ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับ ตัว sub box เนี่ยเขาจะมี boost bass ด้วยติดไว้ตรงบริเวณด้านตรงนี้ครับนี่ เป๊ะเลยนะครับนี่ลำโพงด้านขวานะครับ คู่หน้านะครับเราก็จะติดไว้บริเวณคู่หลังนะครับติดบริเวณตรงนี้นะครับนี่พร้อมด้วยเพชรปลั๊กลำโพงตรงรุ่นนะครับนี่เรา damp ให้ด้วยเก็บงานให้อย่างดีนะครับนี่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับครับอ่าครับสนใจครับกับชุดนี้นะครับร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับ